ช่วยมาเป็นแฟนสักคน
ถ้าฉันได้เป็นดารา ในจอทีวี คงจะเท่ดีเพราะหุ่นเราไม่เหมือนใคร ตาก็มีเสน่ห์ดูเก๋อีกสไตล์ใครเห็นก็ยกนิ้วให้ไปทางไหนมีแต่คนมอง แฟชั่นเมืองไทยเปลี่ยนไปไม่เว้นแม้วัน ส่วนตัวฉัน ก็หนึ่งไม่เคยเป็นสองเสื้อผ้าที่สวมใส่ มีแต่ยี่ห้อชวนมองที่บ้านมีอีกเป็นกองเอาไว้สำรองยามที่นอกมา
นี่หมด บอกตามตรงนะ ผมไม่สบายใจเลย ถ้าเรื่องที่นายอาจพูดเป็นเรื่องจริงแล้วก็ ไอ้คนที่จะฆ่าผมเนี่ย มันก็ต้องอยู่ใกล้ตัวผมกับลูกสาวผม ทีนี้ผมจะไว้ใจใครได้ล่ะ
ผมเข้าใจนะ แต่อย่างน้อยเนี่ยผมก็ขอให้คุณไว้ใจผมกันแล้วกัน ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ใกล้ตัวคุณ แต่ตราบใดที่ผมยังอยู่ตรงนี้เนี่ยผมสัญญา ว่าผมจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายคุณกับลูกสาวคุณแน่นอน
ขอบใจนะบวช ขอบใจมาก หมด
โอ้ย
มึงเป็นใครวะ
โอ้ย คือเสี่ยพี่บูลเนี่ยให้เราตามคุณดอกรักอะครับ
ใช่หมด
โทษเว้ย
โอ้ย โทษ
คือเสี่ยเนี่ย ให้ผมมาบอกว่าอยากจะพบ คุณดอกรักเป็นการส่วนตัวครับ
อ๋อไปงั้นพาไป
ไปเลย ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้าสวัสดีพี่ทองรักไม่ได้เจอกันนานเลย
อ้าว หวัดดี หวัดดีหวัดดีเอาชนะก่อนชนะก่อน เป็นไงเสียสบายดีเหรอ
ก็ไม่เจ็บไม่ไข้อ่ะ
เห็นเด็กบอกว่าเสียมาหาผมมีเรื่องจะพูดด้วย
นี่เข้าเรื่องเลย ผมก็รู้นะ ตอนเนี้ยน้องลูกโซ่เนี่ยดังขนาดไหน แต่ช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่เดียวเลยมีแต่คนจนทั้งนั้นไอ้ ขั้นที่ผมจะขึ้นค่าตั๋วนี่นะก็กลัวคนไม่มีปัญญาดู แต่ถ้าผมไม่ขึ้นราคานะ ผมจะเอาที่ไหนกำไรพี่หลอกรัก
เอ๊เสีย ไอ้เศรษฐกิจไม่ดีก็จริงนะ แต่ว่าไอ้ราคาที่ผมเสนอเนี่ยมันไม่ได้แพงที่นา ฮะไหนจะค่ารถไหนจะค่าหางเครื่องไหนจะค่าอะไรจิปาถะ300,000ไม่แพงนะ
300,000นะผมโอเค ผมไม่เคยต่อพี่สักคำเลย แต่นี่500,000นะ ผมคงสู้ไม่ไหวแน่
อะไรนะ500,000เหรอ
ใช่ ค่าตัวน้องลูกโซ่500,000นี่ผมก็ให้มัดจำน้องพี่ไว้แล้ว200,000นี่ถ้าคืนนี้แสดงเสร็จนะผมต้องจ่ายอีก300,000ไอ้ตั๋วมันขายหมดก็จริงนะผมก็ไม่รู้มันจะคุ้มหรือเปล่าพี่
เป็นอะไรคุณ มีเรื่องอะไร
หล่อล่ามันเคลื่อนตัวโซ่ จาก300,000เป็น500,000
แล้วไง
แล้วไง300,000มันเข้าธนาคารให้ผม แล้วอีก200,000หายไปไหน
ผมว่าเขาก็คงจะเอาเข้ากระเป๋าเขาเองมั้ง
ฉันไว้ใจมันนะ ให้มันดูแลงานแทนผม แต่มันกลับรับงานเป็นว่าเล่นเลย มันทำได้ยังไง หมด หล่อล่ามเป็นน้องชายผมนะ เจ็บใจจริง ผมไม่ปล่อยมันไว้แน่ คนใกล้ตัวแท้ๆแต่มันทำกันได้
มันใกล้ตัว ฮะ นั่นน่ะสินะ ไอ้คนใกล้ตัวเนี่ยแหละอันตรายที่สุด
หมดหมายความว่าไง
ผมว่าทางที่ดีเนี่ยคุณอย่าเพิ่งบอกคุณหล่อลากนะ ว่าคุณรู้เรื่องเขาโกงเงิน
ทำไม
เพราะบางทีเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้แค่โกงเงินอย่างเดียวก็ได้
อะไรนะครับ หมวดคิดว่า นายหล่อล่านี่เป็นคนบงการฆ่าคุณดอกรักงั้นเหรอครับ
จ่าลองคิดดูสิ มันมีสิทธิ์นะเว้ย เพราะหล่อล่าเนี่ยมันเป็นคนที่ใกล้ตัวคุณดอกรักที่สุด แถมถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ได้รับผลประโยชน์ไปเต็มๆเลย
แต่เราก็ไม่มีหลักฐานนะครับหมวด
ก็นั่นน่ะสิ ผมถึงได้โทรหาจ่านี่ไงหรอ
ครับครับ
อุ้ยไข่วะเนี่ยทอดไก่ซะเหลืองอ๋อยใช่น่ากินจริงๆหอมจังเลย
หอมจริงๆจ้ะแม่ อันนี้หอมกว่าแม่
นางแก้วเฮ้ยเดี๋ยวตีตายเลยวางเดี๋ยวนี้เลยสกปรกเชื้อโรคตั้งเท่าไหร่เนี่ยฮะสกปรกเช็ดก็ได้
แม่ นางแก้วมันไม่ได้สกปรกแต่มือหรอกแต่นางแก้วเนี่ยมันเน่า แล้วสกปรกทั้งตัวเชื้อโรคเต็มตัวไปหมด
เหรอเชื้อโรคเต็มตัวเหรอ เชื้อโรคเต็มตัวเหรอมึง เชื้อโรคความอ่านอะไรเหรอมึง หมวดจ๋า
ครับ
หมวดขาช่วยแก้วด้วยดูสิอีแรงอ่ะมันลุมทึงทั้งจิกทั้งกัดตั้งแต่เช้าเลยหมวดจ๋าช่วยแก้วด้วย
หมวดขาสงสัยว่าพวกอีแรงมันคงจะคิดว่านางแก้วเป็นซากอะไรสักอย่างอะค่ะ
หมวดดูสิคะดูแต่ต่อหน้าหมวดอะ ยังไม่หยุดเลยอะ
หมวดไม่ใช่ไฟแดงนี่ฉันจะได้หยุด
โอเคครับเดี๋ยวผมว่าทางที่ดีเนี่ยตอนนี้เนี่ยหยุดด่าอีแรงก็เถอะนะฮะเพราะจริงๆแล้วอีแรงก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้ใช่ไหม
อันนี้ก็ถูกค่ะ
หมวดอะไม่รักแล้ว
ไอ้เงาะไอ้เงาะ
เอาเถอะพอเถอะ หมดมาพอดีทานข้าวสิคะ
ไม่เป็นไรครับผมกินมาแล้วครับป้างุ่นครับ คือ ผมมาเพื่อจะถามอะไรหน่อย
มีอะไรทั้งหมด
วันที่อัดเขาถูกยิงเนี่ย คุณหล่อล่าเขาอยู่ที่บ้านหรือเปล่า
ไม่รู้สิเนาะ
นี่เกือบเลยค่ะ
อะไรก็ปุ๊บปุ๊บ
จำได้เลยคะวันนั้นเนี่ยอาหล่อล่าไปหาหมอมาค่ะแล้วบังเอิญว่าวันนั้นเนี่ยตอนอาหล่อล่ากลับมาหนูยืนอยู่ข้างๆกับพ่อดอกรักพอดี
หาหมอเหรอ
ค่ะ
เขาเป็นอะไร
เอ้าแล้วหมวดมีอะไรกับเขาเหรอคะ
อ๋อก็พอดีผม
มีอะไรเปล่าคะ
ไม่มีอะไรครับผม ถามตามหน้าที่ครับ ครับกินสิ
กินไหม
ไม่เป็นไรครับ
แล้วหมวดไปไหนแล้วคะ ค่ะ อาลาล่าค่ะ
อะไร
แก้วมีเรื่องจะรบกวนหน่อยอะค่ะ
เรื่องอะไร
คือว่าเรื่อง
อะไร
เงินนะคะแก้วอยากจะยืมตังค์หน่อยอะอา นะ
มาเอาอะไรตอนนี้เรา
โอ้ยแก้วจะไปซื้อของอะไม่มีตังค์นะอานะนะนะ
ไป
เบยอัด
จะไปไหนก็ไป ไป
นี่ก็ห่วงด้วย
ไปสิ
ค่าตัวน้องลูกโซ่500,000นี่ผมก็ให้มัดจำน้องพี่ไว้แล้ว200,000นี่ก็คือนี่แสดงเสร็จนะผมต้องจ่ายอีก300,000
ผมมาอุตส่าห์ไปเตือนถึงบ้าน บอกว่าอย่ามาเซ็นสัญญากับไอเสียอ่างเพราะว่ามันเนี่ยวางแผนสกปรกเอาไว้ แต่คุณดอกรักอะกลับบอกว่าไม่รู้เรื่อง
คุณดอกรัก ผมคิดว่าผมรู้ตัวผู้ต้องสงสัยจ้างวานฆ่าคุณแล้วนะ
งั้นเหรอ ใครอะ
คนที่แอบตัดสายเบรกคุณ คนที่รู้ตลอดเวลาว่าคุณอยู่ไหนทำอะไร คนที่รู้ว่าคุณเนี่ยกำลังจะถูกเสียอ่างเล่นงาน แล้วไม่เตือนคุณเลยทั้งๆที่เขารู้ คนที่ใกล้ตัวคุณมากพอที่อาจมันจะเรียกว่าเป็นคนใกล้ตัวได้มันมีอยู่คนเดียว
หล่อลาก
นี่คุณไม่ตกใจเลยเนี่ย แสดงว่าคุณเองก็สงสัยอยู่แล้วเหมือนกัน คุณคิดเหมือนผมใช่ไหม
ผมไม่เข้าใจ ลอล่ามันจะทำไปทำไม ไอ้โกงเงินละใช่ จะจ้างคนมาฆ่าผม หมด ผมเป็นพี่ชายมันนะ
ก็เพราะอย่างนั้นนะสิ คุณดอกรักนี่คุณจำเป็นเรื่องผลประโยชน์ที่ผมเคยถามคุณได้ไหม ว่าใครจะเป็นคนได้รับผลประโยชน์ทั้งหมด ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ ตอนนี้มีอยู่สองคน คนแรกคือโซ่ ตัดออกไปได้เลย เพราะฉะนั้นก็เหลือเพียงคนเดียวเท่านั้น น้องชายของคุณนี่แหละ
แล้วหมวดจะให้ผมทำยังไง
ก่อนอื่นเราต้องทำให้มันตายใจ วางใจว่าตัวเองเนี่ยรอดแล้ว ไม่มีใครสงสัยอะไรในตัวเขาเลย